หน้าที่307นะครับข้อ20จ้า แทน เรากำลังเรียนเรื่องอะไรเนี่ยเรียนเรื่อง cofunction นะครับมุม cofunction ตรงนี้เนี่ย70องศา บวกเซตา นะครับ นะลบ cot 20องศานะครับลบเซตา น้องๆครับเดี๋ยวเรามาทดที่หนึ่งทด เราจะเปลี่ยนไอ้นี้นะครับเป็นมุม cofunction นะครับ ทด cot 20องศาลบเซตา เท่ากับ เปลี่ยน cot เป็น cofunction ของ cot ก็คือ tan แล้วเอา90ไปลบมุมนี้ แล้วเอา90ไปลบมุมนี้90องศาลบ20องศาลบเซตา นี่ ทำความเข้าใจนะครับ กระจายเครื่องหมายลบเข้าไป มันก็จะกลายเป็นแทน90องศาลบ20องศา บวกเซตา ทันไหมครับ ทันนะ ตรงนี้เป็น บวกเซตานะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นแทน ของมุม70องศาบวกเซตา แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าคอร์ดของ20องศาลบเซตา มันมีค่าเท่ากับแทนของ70องศาบวกเซตา มันก็จะกลายเป็นโจทย์ข้อนี้ก็จะกลายเป็นโจทย์ง่ายๆโจทย์หนึ่งไปกลายเป็นแทน70องศาบวก เซตานะครับลบกับแทนของ70องศา บวกเซตา คำตอบข้อนี้ตอบ0ครับ ตอบ0จบ ตอบ0จบแล้วครับ ต่อไปนะครับ ทำความเข้าใจ มันต้องคิดตลอดนะแล้วมันต้องจำนะจำเยอะเนาะแล้วอย่าจำผิดเนาะส่วนกับ นะครับส่วนกับ cofunction เนี่ยอย่าจำผิดนะครับ น้องๆครับเน้นย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนกับของไซน์เนี่ยนะ ส่วนกับของไซน์เนี่ยนะ คืออะไรครับ ส่วนกับของไซน์เนี่ยคือ cosec เนาะแต่ cofunction ของไซน์คืออะไรครับ cofunction ของไซน์คือ cos เอาใหม่นะ เน้นไซน์ก่อน ไซน์นี่ส่วนกับของไซน์คืออะไร cosec cofunction ของไซน์คือ cosine หรือ cos นั่นเอง นี่สำคัญมาก น้องๆครับแค่นี้อะไรที่มันเป็นส่วนกลับกันนะเช่นพี่แบงค์บอกน้องว่า3นะ 3เนี่ยส่วนกลับของ3เนี่ยนะส่วนกลับของมันเนี่ยนะครับก็คือ เศษ1ส่วน3 3เนี่ยส่วนกลับของมันก็คือเศษ1ส่วน3นะ เศษ2ส่วน3เนี่ยส่วนกลับของมันก็คือเศษ3ส่วน2แบบนี้เขาเรียกส่วนกลับ นะครับน้องๆครับน้องๆจะเห็นว่าจากตัวอย่างเนี่ย3ส่วนกลับของ3เนี่ย มันก็คือเศษ1ส่วน3ถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ยพี่แบงค์จะบอกน้องว่า ไซน์เนี่ยนะส่วนกลับของมันคืออะไรครับ ไซน์เนี่ยส่วนกลับของมันคือ cosec พยายามตอบหลายรอบนะครับพี่แบงค์บอกน้องนะครับว่าไซน์เนี่ยสามารถเขียนเป็นเศษ1ส่วน cosec ได้นะครับ จดนะครับไซน์เนี่ยสามารถเขียนใหม่เป็นเศษ1ส่วน cosec ได้ถ้าน้องๆยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องส่วนกลับนะครับตรงนี้เนี่ยพี่แบงค์อยากให้น้องเนี่ยจำก่อนว่าไซน์เนี่ยนะสามารถเขียนเป็นเศษ1ส่วน cosec ทำนองเดียวกันครับ cos นี่มันคืออะไร ชิดฉากใช่ไหม แต่ sec นี่มันคืออะไรฉากชิด นะครับมันสามารถเขียนเป็น1หารด้วยฉากชิดได้หรือ1หารด้วย sec ได้ อันนี้ต้องจำนะ ต่อไปนะครับ tan เนี่ยนะสามารถเขียนเป็นเศษ1ส่วน cot มีอยู่คู่หนึ่งครับที่เป็นทั้ง co-function แล้วก็เป็นส่วนกลับก็คือ tan กับ cot tan เนี่ยส่วนกลับของมันคือ cot co-function ของมันก็คือ cot ครับน้องครับเพราะว่าพี่แบงค์อะไรบอกนะว่าข้อ22นี้ยากแล้วนะครับยากแล้วนะข้อ22นี้เริ่มยากแล้วเรามาดูนะครับ เริ่มสนุกแล้วครับ เรามาดูข้อ22ไซน์ ของ13องศา นะครับคูณเซก ของ77องศา บวกคอส ของ23องศา ส่วนกลับของไซน์คือ cosec แต่ co-function ของไซน์คือ cos ส่วนกลับของ cos คือ sec แต่ co-function ของ cos คือไซน์ ส่วนกลับของ tan คือ cot และ co-function ของ tan ก็คือ cot เช่นกัน ดูดีๆนะ ตอนนี้เนี่ย น้องๆจะเข้าใจมากขึ้นถ้าได้กลับไปทบทวนนิดนึงเนาะโอเคเนาะต้องให้เวลาตอนนี้ต้องให้เวลาทำไมต้องให้เวลาเหตุผลเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยนะ เนื้อหามันเยอะ น้องคิดดูตั้งแต่วันแรกเนี่ยจนถึงวันนี้เนื้อหาเยอะมากเลยนะ โอ้โหอ่านสมการตั้ง อ่านสมการอย่างไร ความน่าจะเป็นเฮ้ยอะไรแล้วหยิบขึ้นมาสองลูกพร้อมกันกับทีละลูกโอ้โห สถิติอุ้ยพิสัยคืออะไรแล้ว อะไรคือขอบบนขอบล่างแล้ว ระบบสมการแก้ยังไงแล้วโอ้โหเนื้อหาเยอะนะถ้าตอนนี้ไม่กลับไปทบทวนเนี่ยมันจะรู้สึกมึนๆครับคือมึนๆฮะเนื้อหามันเยอะ ต้องกลับไปทบทวนนะ เทนี้ต่อนะพี่แบงค์บอกน้องว่า sec เนี่ยนะ กับ cos เนี่ยมันเป็นส่วนกลับกันนะครับตรงนี้พี่แบงค์สามารถเขียนเป็นไซน์เหมือนเดิมเลยไซน์13องศา คูณ ส่วนกลับของ sec คืออะไรนะ ส่วนกลับของ sec เนี่ยคือ cos ทำนองกลับกันเนาะถ้า cos a เท่ากับเศษ1ส่วน sec a พี่แบงค์สามารถเขียนใหม่เป็น sec a เท่ากับเศษ1ส่วน cos a ตรงนี้แหละครับน้อง นี่ เบรกแค่นี้ก่อนครับมึนเลยครับแค่นี้หลายคนมึนแล้วครับคือ sec กับ cos เนี่ยมันเป็นส่วนกลับกัน มุมเดียวกันนะ ยังไม่ใช่ co-function ตอนที่งงแล้วครับเฮ้ยพี่แบงค์ทำไมพี่แบงค์ไม่เขียนว่า cos 13เริ่มมึนแล้วครับตอนนี้ มึนคำว่า co-function กับส่วนกลับส่วนกลับเนี่ยคือกับเศษ1ส่วนตัวนั้น ส่วนกลับของมันแต่ co-function เนี่ยเปลี่ยนเป็น co-function เสร็จเอา90ไปลบ สนุกแล้วครับตอนนี้ กลับไปทบทวนครับเราจะเข้าใจมากขึ้นต่อไปนะครับ cos 23องศาพี่แบงค์ถามน้องว่า cosec คือส่วนกลับของอะไร cosec คือส่วนกลับของอะไรครับไซน์เพราะฉะนั้น cosec ของ67องศา สามารถเขียนใหม่เป็นเศษ1ส่วนด้วยอะไรครับ ไซน์ของอะไรครับ ไซน์ของ67องศาทันไหม ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ ต่อไปนะครับ tan 33 tan 33พี่แบงค์ถามน้องว่า tan คือส่วนกลับของอะไรครับ cot ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่แบงค์สามารถเขียน tan 57องศาเป็นเศษ1ส่วน cot 57องศาได้ เบรกแค่นี้ก่อน แค่นี้พอถึงขั้นนี้เสร็จนะพี่แบงค์จะเล่นกับ co-function สีดำเนี่ยพี่แบงค์เล่นกับส่วนกลับต่อไปนะครับสีชมพูพี่แบงค์จะเล่นกับ co-function เตรียมตัวนะครับเปรียบเทียบดีๆนะ co-function กับส่วนกลับเนี่ย คูณ เล่น co-function ครับ รู้ได้ไงฮะนี่ไง13บวก77มันได้90ไง cos เปลี่ยนเป็น co-function ของมันคือ sin เห็นไหม cos เปลี่ยนเป็น sin ตรงนี้ไม่ได้กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษไม่ใช่เพราะเป็น co-function เอา90ลบ77เหลืออะไร13บวกด้วย cos 23 cos 23คูณด้วยเศษ1ส่วน co-function ของ sin คือ cos 90ลบ63เหลืออะไรเหลือ23 บวก tan 33 cofunction ของ cot คืออะไรครับ cofunction ของ cot คืออะไร tan 90ลบ57เหลืออะไร33ลองดูความน่ารักของโจทย์ข้อนี้นะ ช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อยอย่างนี้ตัดเลย ตัดเลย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  นะครับ1บวก1บวก1คำตอบข้อนี้คือ3ครับเด็กๆนี่จบครับนี่คือข้อ22